การเมืองนะช่วงการเมืองนะช่วงแรกท่านผู้ชมครับอันนี้ต้องเตือนโอ้โหเขาก็เตือนกันมาตลอดนะ
อืม
ไอ้เวลาจะจุดอะไรที่มันขึ้นฟ้าขึ้นชั้นสวรรค์เนี่ยมันก็เตือนกันนิดหนึ่ง <laughs> บางคนบอกว่ามันจุดลอยขึ้นไปใช่ไหมฮะจะลอยแต่ว่าบั้งไฟตะไลโคมอะไรแบบเนี้ยเวลาจุดขึ้นไปก่อนจะไปถึงสวรรค์ชั้นฟ้ามันเจอนักบินก่อนสิแล้วเคสนี้ท่านผู้ชมครับนักบินเจอเนี่ยเนี่ยเขาบอกห่างกันนิดเดียวเองแบบสักสองร้อยเมตรอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่เนี้ยความสูงมันสูงมากท่านผู้ชม หกพัน ฟุตเข้าไปแล้ว
ที่วงกลมเนี่ยนะ
เออเนี่ยเนี่ยฮะมันจะเป็นเส้นๆอยู่ถ้าท่านผู้ชมเห็นเนี่ยมันจะเป็นเส้นพาดขึ้นมาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นักบินบอกดูด้วยตามันไม่น่าจะจบที่ หกพัน ฟุต
อืม
มันน่าจะขึ้นไป แปดพัน ไอ้ทีเนี้ยฮะมันไม่ใช่อันเดียวมันยังกับอาวุธต่อต้านอากาศยานเขาบอกต้องโอ้โหเตือนกันจ้าละวันเลย
แล้วมันคืออะไร
มันคือบั้งไฟฮะ
อ๋อ
แต่ไม่ต้องห่วงคืออย่างที่บอกโคมก็ขึ้นสูงตะไลก็ขึ้นสูงอันนี้เป็นเพจบันทึกไม่ลับของคนขับเครื่องบินเขาบอกเจอบั้งไฟยิงผ่านเนี่ยนะครับแล้วบอกว่านอกจากทางเหนือมีโคมลอยอีสานก็ยังมีบั้งไฟฮะแต่ที่พูดมาเนี่ยมันอันตรายเวลาเดินทางโดยเครื่องบินและเขาบอกความเห็นส่วนตัวเขาเขาก็เข้าใจว่ามันเป็นประเพณีทำกันมายาวนานแต่อยากให้คนที่มีส่วนร่วมกับประเพณีเนี่ยก็มีจิตสำนึกเรื่องความปลอดภัยส่วนรวมด้วยเพราะมันอันตรายนะครับแล้วถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคนบนเครื่องบินน่ะกี่ร้อยคนล่ะท่านผู้ชมครับเขาก็บอกว่าปกตินะถ้าจะปล่อยบั้งไฟเนี่ยมันต้องไปขอหน่วยงานด้านการบินก่อนแล้วก็ปล่อยในจุดที่ขอด้วยรวมไปถึงบางทีมันมีการเล่นพนันไงบั้งไฟลูกไหนจะสูงกว่ากันนะฮะ
จริง จริงใช่ไหม
เออเขาบอกเลิกเถอะนะมันไม่ใช่ประเพณีแล้วยิ่งมีคนเดิมพันมันยิ่งไปผลิตพัฒนาให้บั้งไฟมันสูงขึ้นไปอีก
เออ นี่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 
คือบางทีมันดูเนี่ยดูจากตาเปล่าภาคพื้นไม่เห็นหรอก
ค่ะ
เขาก็จับเวลาเอา
ตอนมันตกลงมาเหรอ
อ่ามันเท่าไหร่นานเท่าไหร่ก็คือยิ่งอยู่นานก็คงยิ่งไปสูงแบบนี้
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้เขาก็บอกวันนี้ไอ้วันที่เกิดเหตุของเขาเนี่ยนะ take off จากอุบลฮะจากสนามบินปุ๊บขึ้นไปเจอบั้งไฟอ่ะขอภาพที่เขาถ่ายมันอีกทีห่างจากเครื่องไม่ถึงสองร้อยเมตรโอ้โหมันมันใกล้นิดเดียวเองนะแล้วบอกขนาดเขาอยู่ที่ความสูง
ใกล้มากนะ
หกพัน ฟุตแล้วนะบั้งไฟยังบินสูงกว่าเครื่องบินเขาอีกเขาบอกดูด้วยสายตามันน่าจะ แปดพัน นะครับแล้วก็บอกว่าพอแจ้งหอไปบอกโอ้ยบริเวณนี้มีการปล่อยบั้งไฟแล้วหอเองก็ไม่ได้มีการรายงานว่ามีใครมาขออนุญาตในพื้นที่ด้วยเขาบอกหลังจากนั้นแม้กระทั่งเครื่องบินของกองทัพอากาศก็ report ว่ามีบั้งไฟลูกอื่นตามมาอีก
อ๋อ
ก็ถึงบอกว่านี่มันบั้งไฟหรืออาวุธต่อต้านอากาศยานนะเขาวุ่นกันไปหมดเลยหอบังคับการเนี่ยต้องให้คำแนะนำทิศทางนักบินหนีกันอุตลุดเลย มันอันตรายแค่ไหน
ค่ะ
เออท่านผู้ชมก่อนจะไปต่อข่าวเนี่ยเคยเห็นไหมแม้กระทั่งนกบางทีบินเข้าไปในเครื่องเนี่ยต้องลงจอดเลยนะ
อืม
มันอันตรายมากแล้วนี่บั้งไฟอ่ะมันความหนาแน่นแข็งแกร่งมันมากกว่านกอยู่แน่นอนอยู่แล้วเนี่ยนะทีมข่าวครับไปตรวจสอบจาก Flight Radar ยี่สิบสี่ นะครับก็บอกว่า เครื่องบินเส้นทางบินจากอุบลเข้ากรุงเทพเนี่ยหลังเครื่องบินจะผ่านตัวเมืองอุบลก่อนไปข้ามลำน้ำชีแล้วก็เข้าสู่ที่กันทรลมศรีสะเกษคือมันช่วงเวลาประมาณสักไม่ถึงห้านาทีหรอกแต่เครื่องบินเนี่ย พอตอน take off มันยังสูงไม่เยอะไงประมาณสัก
ค่ะ
ห้าพัน ไม่เกินหมื่นฟุตนะครับจากความสูงปกติเขาบินกันเป็นสิบกิโลอันนี้ตามข่าวตามข้อมูลเนี่ยนะเพจก็บอกอีกที่เตือนเพราะเตือนเรื่องความปลอดภัยเขาก็เข้าใจว่าเป็นประเพณีเขาก็ลูกหลานคนอีสานแหละแต่อยากให้คนที่ร่วมประเพณีเนี่ยก็คิดถึงความปลอดภัยส่วนรวมการเดินอากาศด้วยแล้วก็บอกนะครับลองนึกสิถ้าเกิดสมมติพ่อแม่พี่น้องลูกเมียคนทำแบบเนี้ยบังเอิญกลับบ้านไปงานบุญบั้งไฟแล้วเป็นเที่ยวบินไหนสักเที่ยวที่ไปโดนบั้งไฟตัวเองขึ้นมาเนี่ย จะทำยังไงจะเป็นยังไงเขาก็ฝากไว้ให้คริสนะ
อืม
เออคริสกันเยอะๆด้วยนะ นะส่วนสนามบินขอนแก่นนะครับก็บอกว่าไอ้เทศกาลบุญบั้งไฟเนี่ยจะทำยังไงจะได้ประเพณีก็รักษาความปลอดภัยก็เอื้อมถึงเขาก็บอกว่าไอ้การจุดจุดได้ครับแต่ต้องขอก่อนทั้งบั้งไฟพลุตะไลโคมลอยโคมควันต้องขอผู้อำนวยการเขตและในอำเภอไม่น้อยกว่าสิบห้าวันแล้วบอกเขาด้วยวันไหนเวลาไหนที่ไหนกี่ลูกขนาดเท่าไหร่แล้วก็ขอผู้ประสานงานให้ท่าอากาศยานหรือศูนย์ควบคุมพื้น ศูนย์ควบคุมการบินในพื้นที่ทราบล่วงหน้าถ้าไม่ขออนุญาตมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น หรือถ้าจำทั้งปรับคือเขาต้องบอกขอควบคุมการบินด้วยเขาจะได้วางแผนเส้นทางการบินไม่อย่างนั้นก็เนี่ยจะเหมือนอันนี้อุตลุดเลยทีเดียวฮะ
ค่ะ
ทีนี้ปัจจัยเสี่ยงคือหนึ่งถ้ามันไปจุดแล้วเส้นทางวิ่งขึ้นแนวร่อนสู่สนามบินบริเวณใกล้เคียงเนี่ยมันจะมีปัญหาก็เหมือนเคสเนี้ยกำลังจะ take off หรือว่ากำลังจะ landing มันเครื่องบินจะอยู่ระดับต่ำ <laughs> ระหว่างคุณลงปุ๊บมีบั้งไฟวิ่งสวนมามันก็สยดสยองแล้วนะสำหรับคนที่อยู่บนเครื่องบินสองคือไอ้ประเภทจุดบั้งไฟในที่ที่ไม่ได้ประกาศในระบบแจ้งเตือนหรือเกินความสูงที่ประกาศในระบบแจ้งเตือนนะครับสี่คือพฤติกรรมผิดเพี้ยนเช่นพนัน
อืม
อันนี้น่าจะเยอะนะ
ค่ะ
แล้วห้าก็คือพัฒนาวัสดุที่ใช้ทำเชื้อเพลิงซึ่งอันตรายทำให้อุปกรณ์มันขนาดใหญ่มันก็จะได้ลอยสูงขึ้นกว่าเดิมนะฮะอันนี้อันตรายคือ
เออ ค่ะ
ทุกคนก็ไม่ห้ามหรอกประเพณีแต่ท่านผู้ชมลองนึกว่าถ้าเกิดมีบั้งไฟแรงๆมาสักลูกหนึ่งหรือถ้าเกิดขึ้นไปที่ภาคเหนือขับขับเครื่องบินอยู่กำลังจะ
อืม อือฮึ
take off กำลังจะ landing แล้วโคมลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็มันดูสวยเมื่ออยู่ข้างล่างไงแต่มันดูน่ากลัวเมื่ออยู่บนเครื่องนะฮะ
โคมลอย ใช่ค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นการแจ้งเตือนกันในฐานะที่แบบว่า คนที่โพสต์เนี่ยก็เป็นนักบิน แล้วก็เผชิญเหตุโดยเฉพาะ
ฮะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่นักบินท่านนี้ท่านเดียวนะ ก็มีนักบินจากทางทอด้วยใช่ไหมแล้วก็อีกหลายเที่ยวบินเลยที่ต้องมีการแจ้งเตือนกันแบบนี้
ฮะ
เป็นความปลอดภัยส่วนรวมจริงๆนะคุณอ๋อง
เออ ก็ถ้าเกิดสมมติเขาบอกว่าไอ้รอบนี้ที่จุดเนี่ยมันไม่ได้มีการแจ้งมาที่หอควบคุมการบินแปลว่าท่านอาจจะไม่ได้ขอทีนี้เจ้าหน้าที่คงต้องไปนั่งไล่ดูแล้วล่ะ
ค่ะ เออ อืม ค่ะ
ว่ามันขึ้นมาจากแถวไหนเออแล้วใครล่ะไปจุดโดยที่ไม่ได้ขอ
พื้นที่ไหน เออ ประเพณีเป็นช่วงระหว่างเวลานี้ใช่ไหมเออ
ฮะก็ประเพณีไม่มีใครว่าแต่ขอเรื่องความปลอดภัยด้วย
ค่ะ โอ้ แต่ที่เราเล่าข่าวกันไปมันก็มีเยอะนะในเรื่องของการพนันขันต่อค่ะเออ
เยอะฮะ
จุดบั้งไฟไปเนี่ยเพื่อที่จะให้น่า
นานที่สุด
นที่สุด นะคะ นานที่สุดก็หมายถึงสูงที่สุดแล้วกว่ามันจะตกลงมาใช่ไหมคะโอ้มันก็
เออก็เห็นเห็นบางที่นะเขาจุดกันอยู่ตรงนู้นในภาพข่าวแต่ก็หลายปีแล้วที่ผมเคยเห็นจุดจุดจุดอยู่ตรงนู้นเลยห่างมันสิบเมตรเลยอีกฝั่งหนึ่งมานั่งนับเงินกันไม่รู้นับเงินทำอะไรเออ
ใช่ แต่ตก <laughs> น้ำเงินกันทำพุในรอบต่อไป
ไม่ทราบเหมือนกันฮะ
โลกสวยไปไหมอ่านะคะ
แต่พลุรอบต่อไปมันไม่น่าจะทำปุ๊บเสร็จปั๊บมาสิ
เออระวังกันหน่อยนะคะ เพราะว่าต้องนึกถึงความปลอดภัยส่วนรวมด้วย แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ต้องเข้มงวดกวดขันกันมากยิ่งขึ้นนะคะ
ฮะ
ส่วนอีก